สวัสดีครับ กลับมากับ Channel Gadget DeeDee เช่นเคยนะครับ กลับมากับเรื่องของเทคนิคในการใช้งาน Samsung Galaxy Tab S6 นะครับ ก็ครั้งนี้นะครับผมเพิ่งได้ มีโอกาสอัปเดตนะครับตัวเฟิร์มแวร์ของ Tab S6 เนี่ยเป็นเวอร์ชัน เขาเรียกว่าเป็น Security Patch Level นะครับเมื่อวันที่ 1 กันยา 2020 นะครับผมก็พยายามที่จะกดซอฟต์แวร์อัปเดตนะครับตั้งแต่เดือนกันยาแล้วก็ยังไม่สามารถอัปเดตได้นะครับ จนมาล่าสุดเมื่อประมาณช่วงปลายเดือนตุลาเนี่ยผมเพิ่งได้อัปเดตนะครับ ก็ขนาดของ ไฟล์ก็อยู่ที่ 1.5 GB นะครับเวอร์ชันก็จะตามนี้ให้สังเกตที่เวอร์ชันได้เลย นะครับสิ่งที่อัปเดตก็มีหลาย ๆ เรื่องนะครับ แต่เรื่องที่ผมจะเน้นในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การใช้ Multi-Windows นะครับ แต่มีเรื่องหนึ่งที่อัปเดตที่ ค่อนข้างชัดเจนคือเรื่องของ Samsung DeX นะครับ Samsung DeX เนี่ย เฟิร์มแวร์เวอร์ชันใหม่ก็จะรองรับ Wireless DeX Connection Support นะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีอยู่ใน Note 20 Note 20 Ultra แล้วก็ Tab S7 นะครับ แล้วก็ S7 Plus ครับสำหรับเวอร์ชันใหม่นี่รองรับหมดแล้ว ก็ Tab S6 ก็หลังจากอัปเดตปุ๊บ ก็จะรองรับ Wireless DeX Support ด้วยนะครับ คราวนี้มาพูดถึง Multi-Windows กันนิดนึง คือเรื่องนี้มีผู้ชมทางบ้านถามผมมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาว่าเขาได้รับเฟิร์มแวร์อัปเดตตัวนี้ไปแล้ว นะครับ แต่อยากให้แนะนำวิธีการเปิด Multi-Windows คือเปิดได้ 3 Windows พร้อมๆกันนะครับ ถ้าเป็นเฟิร์มแวร์เวอร์ชันเก่าเนี่ย เปิดได้แค่ 2 นะครับ พออัปเดตปุ๊บจะสามารถเปิดได้ 3 วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องนี้นะครับ จะมาแนะนำว่าวิธีการเปิด 3 Windows ทำอย่างไรนะครับ ก็กลับไปที่หน้า Home ตอนนี้ผมเปิด Tab S6 ในแนวนอนนะครับ วิธีการไม่ยากเลยนะครับ ให้สังเกตที่ไอคอนด้านล่างตรงนี้นะครับ เห็นนะครับ ดูตามนี้นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า Recent App Recent App เนี่ยเป็นปุ่มที่เอาไว้กดเพื่อจะดูว่าณตอนนั้นเนี่ยเราเปิด แอปพลิเคชันอะไรค้างไว้บ้างนะครับ ผมจะลองกดให้ดู ตอนนี้ผมเปิดค้างไว้ 3 แอป คือแอป Samsung Note นะครับ Gallery เอาไว้ดูรูป แล้วก็ My File นะครับ วิธีการเปิด Multi-Windows พอกด Recent App แล้วนะครับ ให้เอานิ้วของเราหรือ S Pen ก็ได้ไป คลิกที่ไอคอนด้านบนนะครับ ที่ไอคอนนะครับ แต่ว่าผมเลือกที่ Gallery ก็กดที่ไอคอนปุ๊บ มันจะขึ้นคำว่า Open in Split Screen View ขึ้นมา ก็เลือกปุ๊บ แอปตัวนั้นเนี่ยจะ move ไปอยู่ที่หน้าต่างทางด้านขวาของหน้าจอนะครับ คราวนี้แอปอีก 2 ตัวที่เหลือจะเปิดยังไง สมมุติว่าผมจะเอาแอป Samsung Note นะครับ ตัวนี้นะครับ เอามาไว้ ใน ฝั่งขวานะครับ กับตัว Gallery ผมก็จะเอา S Pen หรือนิ้วผมเนี่ยไปกด คลิกนะครับที่ค้างบริเวณตรงหน้าต่างนะครับ ไม่ต้องกดที่ไอคอนนะ แล้วก็ลากมาไว้อย่างนี้เลยนะครับ ลากมาไว้ด้านล่าง หรือด้านบนก็ได้นะครับ แล้วแต่ อันนี้ผมจะไว้ด้านล่างอย่างนี้ แล้วก็ปล่อย เห็นไหมครับ ตอนนี้ แอปมาอยู่ทางด้านขวา 2 หน้าต่างแล้วหรือ 2 Windows ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เหลือนะครับ ก็เอานิ้วหรือ S Pen ไปกดที่บริเวณที่เป็นเนื้อหาของ Windows ได้เลยนะครับ อย่าไปกดที่ไอคอนนะครับ กดที่ตรงนี้ปุ๊บ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็จะเปิดมาเป็น 3 หน้าต่าง พร้อมๆกันแล้ว สมมุติว่าผมอยากจะสลับตำแหน่ง วิธีการก็กดที่ Recent App อย่างนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วก็สมมติว่าผมจะเอา My File ตรงนี้นะครับ มาแทนตรง Gallery ด้านบนตรงขวานี้นะครับ แทนตรงขวาบน ก็ทำเช่นเคยนะครับ เอานิ้วหรือเอา S Pen กดค้างตรงนี้นะครับ อย่างนี้ แล้วก็ลากไปตรงนี้ ปุ๊บ เห็นไหมครับ ตอนนี้ ไปอยู่ทางด้านขวาบนและแทน Gallery ส่วนอีกแอปหนึ่งจะเปิดขึ้นมาทำยังไงครับ ก็กด Recent App แล้วก็กดตรงนี้นี่นะครับ ดูนะครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็สลับกันตำแหน่งกันเรียบร้อยแล้ว ถ้าเดิมเป็นเฟิร์มแวร์เวอร์ชันเก่านี้นะครับ ถึงแม้จะเป็น 2 Windows นะครับ เรื่องการสลับแอปเนี่ยก็จะทำไม่ได้ ง่ายเหมือนแบบนี้นะครับ ตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับจะต้องปิดแล้วเปิดใหม่ปิดเปิดใหม่ แต่ในเวอร์ชันใหม่นี้สามารถที่จะใช้วิธีการแบบนี้ได้เลย ผมจะทำให้ดูอีกครั้งนะครับ ไปที่ Recent App ผมจะเอาครับ Gallery นะครับ มาไว้บริเวณด้านขวาล่าง ของหน้าจอ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ กดตรง เนื้อหาตรงนี้แล้วก็ลากไอคอนมาตรงนี้ปุ๊บปล่อย นะครับ เปิดอีกแอปหนึ่งกด Recent App เลือก App Note แค่นี้เองนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดใช้งาน 3 Windows หรือ Multi Windows ได้พร้อมๆกันบนแท็บ S6 นะครับ จริงแล้วเทคนิคนี้สามารถเอาไปใช้ ในแท็บ S7 ก็ได้นะครับ หรือใน แท็บที่รองรับ Samsung Note เวอร์ชันใหม่ แล้วก็เป็นเฟิร์มแวร์เวอร์ชันใหม่อย่างที่ผมให้ดูไปตอนแรกนะครับ หลังจากที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว ผมเชื่อว่าผู้ชมน่าจะสามารถใช้งานในแบบที่ผมใช้ได้ ทุกๆท่านนะครับ ลองดูแล้วทำตาม ถ้าติดปัญหาอะไรนะครับ โพสต์ไว้ใต้คลิปได้เลย แล้วผมจะมาตอบ คำถามในภายหลังนะครับ สุดท้ายฝาก Subscribe Channel Gadget DeeDee ด้วย สวัสดีครับ